กินวิตามินซียังไงไม่ให้เกิดนิ่วนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ กินวิตามินซีจากธรรมชาติเลยนะ จะได้สบายใจ สอง กินวิตามินซีไม่ควรเกินนะครับ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับ หลายคนอาจจะเถียงในใจว่ากินเยอะกว่านี้ก็ได้ใช่ครับ แต่เผอิญว่ามันมีงานวิจัยว่าถ้าเรากินเกิน หนึ่งพัน หรือ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ย มันจะอาจกระตุ้นให้บางคนเกิดนิ่วได้แต่ไม่เยอะนะครับ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่กินวิตามินซีเกิน หนึ่งพัน หรือ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยถึงจะเกิดนิ่วนะครับ สาม นะครับ พยายามดื่มน้ำวันละ สองถึงสาม ลิตร อย่าลืมนะครับ คนที่กินหรือไม่กินวิตามินซีก็ตามผลสุดท้าย การที่เราดื่มน้ำน้อยอาจจะเหนี่ยวนำทำให้หลายคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะขึ้นได้นะครับ ส่วนใครจะดูวิตามินซีที่ผมกินอยู่ก็พิมพ์คำว่าวิตามินแล้วก็ไปดูแล้วกัน ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นธรรมชาติอ่ะ กินมา สิบห้า ปีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ก็กินเป็นธรรมชาติตลอด เพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ กลัวเหมือนกันนะ พยายามกินเป็นธรรมชาติดีกว่านะครับ ยิ่งถ้ากินเป็นธรรมชาติ แล้วเป็นออร์แกนิกได้นี่ยิ่งแจ่มมากเลยนะครับ โอเค รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ กับความรู้เจ๋งๆ แบบนี้ที่ผมอยากจะมอบให้คนไทย แล้วก็ทุกคนสามารถแชร์ได้นะครับ สวัสดีครับ